ยิงโดยที่ไม่ได้ใส่ศูนย์เลยได้ไหม เรามีภัยคุกคามปืนพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว
คุณโมจับโป
โอ้เร็วมาก
ตรงนี้หนึ่งอ่าอันนี้สิบเมตรสิบเมตร
อันนี้คุณปิงเล็งนิดนึงไหมแนว
ถามว่าจะเล็งจะเล็งยังไงก่อนก็ในเมื่อมันไม่มีศูนย์
สวัสดีค่ะทุกคนโม Channel Mo ค่ะ
สวัสดีครับปิงครับผม
ค่ะวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามที่เราอยากรู้กันอีกแล้วนะคะ
อืม แล้วผมเชื่อว่าก็มีหลายๆคนอยากรู้
ค่ะ นั่นก็คือเราสามารถใช้ปืนยิงโดยที่ไม่ได้ใส่ศูนย์เลยได้ไหม
อ่า ที่จริงอย่างนี้ที่จริงเขาบอกว่าไม่ต้องมองศูนย์ยิงได้ไหม
อืมอ๋ออ่ะ
อ่าฉะนั้นฉะนั้นวันนี้คือเราจะทำการทดลองแบบนี้ทุกคน
ค่ะ
ก็คือเราเอาปืนเนี่ยที่เรามีเนาะถอดศูนย์ออกหมดเลย
ค่ะ
ไม่มีศูนย์นะครับผมแล้วเขาเขาตั้งคำถามว่าการป้องกันตัวภายในบ้านเนี่ยมันจำเป็นต้องมองศูนย์จริงเหรออืม
อืม อืม คือเอาปากกระบอกแบบแทงไปเลยแล้วยิงเลยได้ไหมนะคะ มาดูกัน
อืม ซึ่งโจทย์วันนี้เราต้องหาก่อนว่าในบ้านเราเนี่ยระยะมันประมาณกี่เมตร
อ่ะ
ซึ่งผมก็ไปพยายามวัดพื้นที่ในบ้านตัวเองแล้วแหละก็คือพื้นที่ในห้องนั้นทุกคนมันอยู่ที่ประมาณห้าเมตร
ค่ะ
แต่ถ้าโถงทางเดินเนี่ยเต็มที่ก็ประมาณสิบเมตร
อืม
ฉะนั้นวันนี้เราจะลองประมาณสองระยะนะครับก็คือห้ากับสิบเมตรโดยที่ยิงจากปืนไม่มีศูนย์โดยเราจะยิงเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ
ค่ะ
แล้วดูว่ามันเข้าเป้าไหม
อืม
มาเริ่มกันทุกคน
ได้เลย อันนี้ก็อยู่ที่ระยะประมาณห้าเมตรอืม
ห้าเมตรนะครับก็หุ่นเป้าตัวคนปกตินะครับเป้า ไอ ดี พี เอ มาตรฐานนะ
ค่ะ สมมุติว่า
ผมจะยิงจากอกแล้วกันนะทุกคนเพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อนจากการชักออกจากซองนะทุกคนเดี๋ยวให้คุณโม
อืม เรามีภัยคุกคามเราอยู่ condition หนึ่งแล้วนะคะ
อ่า
ก็คือปืนพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวให้คุณโมจับโป
พร้อมนะคะ จุดสี่ศูนย์ค่ะ หูเร็วมาก จุดสี่เจ็ดค่ะ จุดห้าศูนย์ค่ะ
โอเคครับก็สามนัด
อ่ะ ไม่เล็งเลย
จุดเท่าไหร่นะ
จุดสี่ศูนย์ จุดห้าศูนย์ อ่ะ สุดท้ายจุดห้าศูนย์ค่ะ
อ่าประมาณจุดจุดสี่ถึงจุดห้าแล้วกัน
ใช่
ได้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือคือไม่เล็งซึ่งผมมองว่าเวลาประมาณนี้มันคือชีวิตจริงนะ
ค่ะ
คือขึ้นมาก็คงต้องแบบต้องกดเลยอ่ะ
อืม
อ่าเราติ๊กไว้ก่อนครับอันนี้คือ ที่ห้าเมตรเนาะ ห้าเมตรเดี๋ยวเราไปสิบเมตรกัน อ่าสิบเมตรน่าจะประมาณนี้โอ้แต่เอาจริงๆนะชีวิตจริงผมบอกเลยทุกคนสิบเมตรไกล
ใช่
นะภัยคุกคามใดๆก็ตามเนี่ยผมว่าถ้าถ้าไกลขนาดเนี้ยผมว่าอาจจะไม่ใช่จุดที่ต้องใช้อาวุธนะ
อืม
อ่าไกลนะทุกคน
อ่ะ แต่เราลองดูกันนะคะ
ลองให้ดูนะ
โอเค พร้อมนะคะ หนึ่งจุดหกสี่ค่ะ ศูนย์จุดหกศูนย์ ค่ะ เมื่อกี้ ศูนย์จุดหกสี่ นะคะ อันนี้ จุดหกศูนย์ ค่ะ จุดหกเจ็ดค่ะ
โอเคก็อยู่ประมาณ
จุดหก
จุดหกถึงจุดหกเจ็ดปลายๆนะครับ มีเข้าช่วงนี้หนึ่งนะครับ ช่วงนี้หนึ่งอ่าอันนี้สิบเมตรสิบเมตร
สอง
แสดงว่ามีหายไปหนึ่ง
ใช่ค่ะ
คุณโมว่าไงมันเป็นไปได้ไหมคือที่จริงผมบอกตามตรงแหละว่าถามว่าถ้าเหตุการณ์จริงอ่ะคือผมเคยคุยกับเจ้าหน้าที่บางบางนายนะทุกคนอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงว่าหลักปฏิบัติของทุกคนนะ
ค่ะ
บางนายเนี่ยเขาบอกเขาเผชิญเหตุจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้เล็ง
อืม
คือมันไม่มีเวลาให้เล็ง
ถูกต้อง
อ่าเอางี้ดีกว่ามันก็คือการชี้ออกไปแล้วก็ก็กดนะฮะ
ซึ่งก็มีหลายคนที่ฝึกแบบนั้นเหมือนกันเนาะ คืออย่างบางคนพกในอยู่แบบเออ
อ่า
ก็ฝึกชักปืนออกจากซองแล้วก็แบบยิงเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่าใช่ก็คือมันมันเหมือนท่ายิงจากคลิปยิงจากอะไรก็ไม่ได้ใช้ศูนย์นะใช้แนวกล้ามเนื้อในการเล็ง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวผมขอลองกลับไปที่ห้าเมตรแล้วยิงต่อเนื่องทีละสองนัดนะครับ โอเค ยิงสักสามชุดแล้วกัน ที่ห้าเมตร
พร้อมนะคะ จุดแปดแปดนะคะ
โอเคครับ
อีกชุดหนึ่งค่ะ จุดแปดสี่ค่ะ
โอเคครับ
จุดเจ็ดเก้าค่ะ
โอเค
อ่ะ ก็อยู่ที่ประมาณจุดแปดนะคะ
จุดจุดเท่าไหร่จุดประมาณจุดเจ็ดจุดแปดประมาณนี้นะครับ
จุด จุดเจ็ดเก้าถึงจุดแปดแปด
หกนัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคหกนัดนี้อยู่ใน ช่วงนี้หมดเลยทุกคน
อืม
โอ้ แปลกใจนะ เอาจริงๆอ่ะผมพูดตามตรงนะ ถ้ามีศูนย์ช้ากว่านี้
ใช่
เพราะว่าเราจะเล็ง
อืม
แต่พอไม่ไม่มีศูนย์เราไม่เล็ง
แต่ต้องบอกก่อนว่าการการที่จะทำได้แบบเนี้ยคือต้องเป็นคนที่โมว่าต้องฝึกนิดนึงนะ คือเป็น muscle memory ที่ขึ้นปืนมาแล้วก็แบบเออถ้าสมมติว่าคนที่แบบ
อืม
day one วันแรกมาจับปืนเลยจะยิงได้แบบนี้ไหมก็คงแบบโอ้อาจจะโอ
เอางี้ดีกว่าทุกค้นผมผมพูดจากจากที่เคยเห็นนะถ้าคนที่มายิงปืนครั้งแรกวันแรกจริงๆนะ
อย่างนี้ อย่างนี้
ต่อให้มีศูนย์อ่ะต่อให้มีเวลาเล็ง ยังยิงแบบนี้ไม่ได้เลย
ใช่ก็คืออยู่ที่การคุม recoil การ grip ด้วย
อ่า ใช่คือสุดท้ายมันอยู่ที่ muscle memory แหละว่าว่าเราแทงปืนจนแบบจนรู้แล้วว่าเนี่ยแนวเนี่ยคือปืนมันตรงกับเป้า
ใช่
แล้วก็ยิงไปนะแต่บอกก่อนนะทุกคนไม่ได้ชี้นำว่าทุกคนต้องไปถอดศูนย์ปืนออกอะไรนะการมีศูนย์ดีแล้วมันทำให้เราจำกัดกลุ่มกระสุนได้แคบลง
ใช่ค่ะ
อ่าคือต้องเล็งอยู่ดีถ้าถ้าเล็งได้ต้องเล็งนะแต่ถ้าอันนี้ก็มาลองให้ดูอย่างที่
อืม ใช่มาพิสูจน์ให้ดูว่าที่เขาพูดกันว่าเออถ้ายิงโดยไม่เล็งหรือว่าเฮ้ยไม่ต้องใส่ศูนย์ปืนเนี่ยมันจะทำได้ไหมนะคะ
อืม ได้ไหม
แต่เอาจริงสำหรับโมสิบเมตร
โอเค
อย่างที่คุณปิงพูดอะไม่ยิง
อ่าไม่ยิง
ถ้าถึงสิบเมตรแล้วแบบเออเราไม่มีศูนย์มีอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองยิงสิบห้าเมตรให้ดูนะพอดีกระสุนเหลือ
ได้ค่ะมาลองกัน
สิบห้าเมตรยิงเพจแล้วกันประมาณนี้ ไม่ไม่ต้องจับโปรนะครับจะดูว่าไม่มีศูนย์เนี่ยยิงโดนไหมก่อน
โอเค อ่ะถ้ามีเวลาเล็งอันนี้คุณปิงเล็งนิดนึงไหมเล็งโดยแนวแนวนี้
อ่า เล็ง ถามว่าจะเล็งจะเล็งยังไงก่อนก็ในเมื่อมันไม่มีศูนย์ <laughs> อ่า
ก็เหมือนแบบแนวหลังสะพานอะไรอย่างงี้เนาะ
อ่าก็ก็ก็ถูกครับถามว่าเล็งถามว่ามันมีจุดเล็งให้ให้เล็งไหมก็คือคือผมมองเลียดไปอย่างเงี้ยมองลาบไปกับกับปืนเนาะ มันก็ยิงได้
อาจจะไม่ได้แบบเป็นกลุ่มฟิตเปี้ยแม่นยำอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบเป้าที่แบบเป็นไซส์เออไซส์มนุษย์หรือไซส์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้ใช่
อ่าใช่ ขนาดใหญ่เนี่ย มันยิงได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นจริงนะครับข้อพิสูจน์นี้การที่ยิงปืนโดยไม่มีศูนย์มันยิงได้นะครับแล้วก็ยิงเป้าขนาดป้องกันตัวยิงได้แล้วก็เร็วกว่ามีศูนย์ด้วยนะครับ
อืม
โอเคมาทำให้ดูครับผม